ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Vsayhi Academy รายการที่จะเป็นเพื่อนซี้นอกห้องเรียนให้กับคุณ และกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับศูนย์นะครับ ซึ่งรับหน้าที่ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แล้ววันนี้ครับเราอยู่กันในบทที่ 26 นะครับ ชื่อเรื่องว่าสถิติ โดยเนื้อหาในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ การนำเสนอและแปลความหมายข้อมูลนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ รบกวนทุกคนเลยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และก็กด subscribe นะครับ เพื่อกำลังใจให้กับทีมงานของเราหน่อย และถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ต่อมาครับทุกคนครับ ตอนนี้อยู่ที่เรื่องการนำเสนอข้อมูลนะครับ รูปแบบที่ 5 นะเป็นตัวของแผนภาพจุดนะครับตัวของแผนภาพจุดเนี่ยครับเราบอกว่านะครับมันเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ต้องบอกตามตรงว่านิยมมากเหมือนกันนะครับนะแต่ทำยากนิดนึงมันทำลำบากนะครับ แต่ว่านิยมมาก เป็นรูปแบบหนึ่งครับของการที่เราเนี่ยต้องการจะไปนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณ โดยที่เราอะครับจะเขียนจุดนะครับ เขียนจุดแทนข้อมูลแต่ละตัวโอเคไหมครับ เขียนจุดแบบไหนครับ ไว้เหนือเส้นแนวนอน นะและเส้นแนวนอนเขาอะครับ เราอะจะไปสเกลเส้นนั้นนะครับ ให้ตรงกับค่าของข้อมูลนั้นๆโอเคไหมทีนี้ครับเขียนมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะดูงงๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสร้างแผนภาพจุดกันสักนิดหนึ่งนะครับ วิธีการสร้างครับอันดับแรกครับ ให้เราเนี่ยไปสร้างเส้นตรงนะครับ ซึ่งจะแสดงค่าของข้อมูลเนี่ยให้ครอบคลุมข้อมูลทุกค่าโอเคไหมเช่นตัวนี้ครับอุตส่าห์มีที่เหลือๆนะลองวาดเล่นๆหน่อยดีไหมครับ ออกมานะครับนะอันนี้เป็นเส้นตรงหนึ่งเส้น โอเคนะครับ เราจะแสดงค่าของข้อมูลเนี่ยให้ครอบคลุมข้อมูลทุกค่าเลย ยกตัวอย่างเช่นสมมติตอนนี้นะฮะเรามีข้อมูลเนี่ยคือ 1 2 3 แล้วกันเอาน้อยๆหน่อยนะครับนะข้อมูลเราตอนนี้เนี่ยมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันเขียนไว้ก่อน แบบนี้โอเคไหมคือมันอาจจะไม่เท่ากันนิดนึงนะครับนะเพราะส่วนจะวาดเบี้ยวนะครับ ไม่ว่ากันเนาะแบบนี้แล้วกันเอามานะ รู้สึกคาใจถ้าเกิดวาดไม่เท่ากันสมมติสักราวๆตรงนี้ได้ไหมนะครับ ข้อมูลเราก็เป็นเลข 1 2 3นะใส่ลงไปนะครับเป็น1นะฮะเป็น2นะครับนะแล้วก็เป็น3ว่าไป โอเคไหมครับ จากนั้นครับให้เรานะครับไปนำข้อมูลทั้งหมดเนาะมาเขียนเป็นจุดเหนือเส้นตรงนั้นๆเช่นสมมติตอนนี้ครับเรามีข้อมูลที่เป็นเลข1ทั้งหมดเนี่ย3ข้อมูลโอเคไหมเราก็ใส่จุดไปทั้งหมดกี่จุดครับ ใส่จุดไป3จุด โอเคไหมครับแบบนี้นะถ้าเกิดว่าเราครับมีข้อมูลที่เป็นเลข2เนี่ยทั้งหมด4จุดนะครับ4ตัว4ข้อมูลนะก็ใส่จุดทั้งหมด4จุด โอเคไหม ถ้าเรามีข้อมูลนะครับที่เป็นเลข3ทั้งหมด1ตัวก็ใส่จุดแค่1จุดนะครับเราจะได้ว่าครับไอ้จำนวนจุดที่เราเพิ่งเขียนไปตะกี้ครับจะแสดงถึงการซ้ำกันของข้อมูลนั้นๆโอเคไหมอันนี้ครับคือตัวอย่างของแผนภาพจุดแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองยกตัวอย่างกันหน่อยนะครับทุกคนครับนะเช่นอันนี้นะครับเราบอกว่าเรานะครับต้องการจะนำเสนอเนาะข้อมูลนะครับก็คือเป็นข้อมูลอะไรครับคะแนนสอบกลางภาคนะครับของนักเรียนชั้นม.3 เนี่ยทั้งหมด20คน ก็ให้คะแนนสอบมานะครับในตารางนี้ ก่อนเลยครับมองตารางนี้รู้สึกยังไงบ้างครับไม่น่าอ่านเลยจริงไหมใช่ไหมครับนะมีแต่ตัวเลขเนาะนะครับเขาเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนำข้อมูลในตารางนะครับไปสร้างเป็นแผนภาพจุดนะครับนะลองไปสร้างนะครับเป็นแผนภาพจุดดูนะได้ออกมาครับลักษณะแบบนี้ ทีนี้ครับพอมันเป็นแผนภาพจุดลักษณะแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราได้อะไรบ้างครับอันดับแรกเลยครับเราพอจะมองเห็นใช่ไหมครับว่าคนที่ได้คะแนนน้อยสุดเป็นยังไง คนที่ได้คะแนนน้อยสุดนะครับได้คะแนนทั้งหมดเนี่ย8คะแนนเนาะ มี1คนนะครับ คนที่ได้คะแนนมากที่สุดนะครับมี2คนนะครับได้คะแนนใน20คะแนนเต็มเลย และคนที่ได้คะแนนนะครับซ้ำกันมากที่สุดเนาะก็คือใครครับคนที่ได้14คะแนนกับคนที่ได้15คะแนนจริงปะเพราะซ้ำกันไปเนี่ยตั้ง3คนแล้วถูกต้องไหมครับนะแบบนี้นะครับอันนี้ครับเราพอจะมองเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีแผนภาพจุดนะครับแผนภาพจุดจะทำให้เราเนี่ยครับเห็นภาพรวมของข้อมูลเนี่ยได้โดยตรงเนาะเห็นชัดเลยจริงไหมครับว่าข้อมูลเป็นยังไงบ้างและทำให้เรานะครับพิจารณาการกระจายของข้อมูลเนี่ยได้ง่ายก็คือตอนนี้เราจะเห็นว่าโอเคนะครับคนที่คะแนนน้อยกว่า7น้อยกว่า8คะแนนเนี่ยไม่มีเลยจริงไหมใช่ไหมครับนะและข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะอยู่ที่กลางๆถูกไหมครับแบบนี้นั่นเองเนาะอะไรประมาณนี้ครับทุกคนนะครับไอ้แบบนี้ก็คือการใช้แผนภาพจุดซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยมันดีนะครับแต่ว่ามันลำบากนะตอนสร้างแผนภาพจุดเนี่ยตัวนี้ครับมันทำนานนิดหนึ่งโอเคนะครับ อ่ะอันนี้ถือว่าเคลียร์ไปครับทุกคนครับไปดูกันต่อนะครับ ต่อมาครับตอนนี้เราอยู่ที่รูปแบบที่6นะครับของการนำเสนอข้อมูลซึ่งต้องบอกเลยว่ารูปแบบนี้ครับโหยอดนิยมนะครับสุดๆนะครับทุกคนรู้จักนะครับนะเราเรียกว่าเป็นแผนภาพต้นใบนะครับ แผนภาพต้นใบของเรานะครับเป็นรูปแบบหนึ่งอีกแล้วนะครับของการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณเนาะนะแต่ว่าครั้งนี้ครับที่มันดีเพราะว่าการที่เราทำแผนภาพต้นใบอะครับมันจะมีการเรียงลำดับข้อมูลและเราเนี่ยจะเห็นภาพรวมของข้อมูลเนี่ยได้รวดเร็วเห็นเร็วจริงนะครับลักษณะของการสร้างครับเราจะต้องไปแบ่งตัวเลขนะเราจะมีการแบ่งตัวเลขนะครับที่แสดงข้อมูลออกเป็น2ส่วนครับเรียกว่าส่วนต้นกับส่วนใบโอเคไหม ทบทวนนะครับตอนนี้ข้อมูลถูกแบ่ง2ส่วนเนาะมีส่วนต้นนะครับและก็ส่วนใบแบบนี้นั่นเอง โดยนะครับวิธีการสร้างนะครับเอาจริงเนี่ยสร้างไม่ยากนะครับ เราบอกให้เราเนี่ยไปนำข้อมูลเนาะทั้งหมดนะครับแยกเป็น2ส่วนก่อนนะ ตัวเลขในส่วนใบนะครับคือตัวเลขหลังสุดของข้อมูลเท่านั้นโอเคไหมครับ ตัวเลขในส่วนใบนะครับจะเป็นตัวเลขหลังสุดเท่านั้นโอเคนะครับและตัวเลขในส่วนต้นครับก็คือตัวเลขด้านหน้าทั้งหมดก่อนถึงตัวเลขหลังสุด โอเคไหมแค่นั้นเองนะครับนะเลขส่วนต้นนะครับก็คือตัวเลขด้านหน้าทั้งหมดก่อนตัวเลขหลังสุดโอเคนะครับทีนี้ครับหลังจากที่เราเนี่ยแบ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเรารู้ส่วนใบและเรารู้ส่วนต้นแล้วนะครับเราครับจะนำตัวเลขในส่วนใบและส่วนต้นเนี่ยมาเขียนแยกกัน เราจะเขียนนะครับ แล้วก็จะแยกเนาะด้วยเส้นตรง1เส้นเนี่ยใช้เป็นเส้นคั่นโอเคไหมจากนั้นครับสุดท้ายห้ามลืมนะครับเขียนความหมายของสัญลักษณ์เนี่ยที่ด้านล่างแผนภาพด้วย จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันต่อในหน้าถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับของการใช้แผนภาพต้นใบกันสักนิดหนึ่งนะครับนะเช่นตัวอย่างนี้ครับเราบอกว่าเราเนี่ยต้องการเนาะจะไปนำเสนอนะครับข้อมูลราคานะครับข้าวผัดกระเพรานะครับนะจากร้านค้าเนี่ยทั้งหมด20ร้านดังนี้ โอเคนี่ก็คือร้านค้านะครับ20ร้านเนาะแสดงมานะครับนะอันนี้คือราคาผัดกะเพราแต่ละร้าน โอเคไหมซึ่งเมื่อมาเป็นตารางแบบนี้เป็นไงครับมันดูงงนะครับนะมันดูแบบไม่รู้เรื่องเลยอะไรยังไงบ้างใช่ไหมครับเราลองนำมาเขียนเป็นภาพต้นใบนะครับ อีกครั้งนะครับในส่วนใบนะครับในส่วนใบเนี่ยเราจะนำเลขหลังสุดโอเคไหมครับนะในตัวเลขทุกตัวนะเห็นไหมเนี่ยนำเลขหลังสุดมานะครับมีเลข0เลข0เลข5เลข5เลข0เลข9เลข5เลข7เลข0เลข0เลข0เลข5พวกเนี้ย พวกนี้ครับเราจะนำมาเขียนนะครับในส่วนใบเนี่ยทั้งหมดเลย โอเคไหมครับจากนั้นครับเลขที่อยู่ก่อนนะเลขที่อยู่ก่อนนะครับเลขตัวหลังสุดเนี่ยเราจะนำมาเขียนในส่วนต้นนะครับตัวนี้สีเขียวที่ซุนกำลังเขียนไว้ตรงนี้เนาะพยายามไล่เขียนตรงนี้นะครับนะ อันเนี้ยก็คือส่วนอะไรครับ ก็คือส่วนต้นโอเคไหมครับนะก็ไปเขียนให้ดูหน่อย โอเคแบบนี้แล้วกัน นะครับทีนี้ครับเวลาเราจะเขียนแผนภาพต้นใบนะครับเราจะมีการเรียงนะครับนะจากค่าน้อยไปหาค่ามากด้วยโอเคไหมครับเนี่ยส่วนต้นนะครับเราลองไล่นะฮะก็คือส่วนต้นน้อยสุดคือ2เท่าที่มองเห็นในนี้นะครับนะน้อยสุดคือ2เอา2มาใส่ครับไล่เลยครับ2 3 4 5 6 7โอเคไหมครับส่วนใบครับเลขด้านหลังครับเอามาใส่นะครับเอาให้ตรงกันนะเช่นตอนนี้ครับเห็น2กับเห็น5ตัวนี้ไหมครับมันแทนราคานะครับ25 บาทตัวนี้ โอเคไหมเห็น2เห็น7ตัวนี้ไหมครับเลข7ตัวนี้ครับถูกแทนนะครับก็คือค่า27 บาทตัวนี้ โอเคไหมหรืออย่างเงี้ยครับมองเห็นไหมฮะ4กับ5ตัวนี้ครับก็คือแทนราคา45 บาทนะครับ45 บาทอยู่ตรงนี้ โอเคไหมซึ่งมันซ้ำกันได้เห็นไหมครับเนี่ย0 0 2ตัวนี้ครับก็คือซ้ำกันหมายความว่ามี40 40แบบนี้นั่นเอง โอเคนะครับเคลียร์เนาะประมาณนี้นะครับทีนี้ครับเราก็ต้องเขียนเส้นคั่นด้วย1เส้นโอเคไหมแบบนี้นะฮะแยกส่วนต้นส่วนใบให้ชัดเจนนะครับและก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับตอนนี้นะว่าการที่เราเขียนไว้เนี่ยแปลว่าอะไร เช่นครับสัญลักษณ์5นะครับแล้วก็มีขีด5อย่างนี้ก็คือว่า5นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นส่วนต้น5ตัวนี้เป็นส่วนใบ นะครับต้นเป็น5ใบเป็น5หมายถึงข้อมูลนี้ครับมีค่าเท่ากับ55นั่นเองโอเคนะครับอันนี้ก็คือลักษณะการใช้นะครับแผนภาพต้นใบของเราแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเคตอนนี้กับวันนี้ทุกคนเคลียร์แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับไปพร้อมกันเลยครับ จากตัวอย่างในหน้าที่แล้วนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่านะครับนะตัวเลขในส่วนต้นกับส่วนใบเนี่ยคือใส่ได้แค่อย่างละตัวเลขเดียวจริงหรือเปล่านะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่นะครับไม่จำเป็นนะครับเราบอกว่าตัวเลขในส่วนต้นเนาะเน้นไว้ตรงนี้นะครับนะเลขในส่วนต้นนะครับไม่มีความจำเป็นจะต้องเป็นเลขในหลักสิบอย่างเดียวก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลของเรานะครับเป็นเลขหลักร้อยเนาะ ตัวเลขในส่วนต้นเนี่ยครับจะใช้เป็นเลขในหลักร้อยและเลขในหลักสิบนะครับรวมกัน2ตัวไปเลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้เราต้องการนำเสนอข้อมูลนะ เป็นส่วนสูงนักเรียนชายนะครับ ชั้นม.2 เนี่ยจำนวน 20 คน โอเคไหมครับ ข้อมูลในตารางมาตามนี้นะครับ เห็นใช่ไหมการเขียนข้อมูลตารางดูไม่ work ถูกไหมครับนะมันดูยากนะครับ เราก็จะเอานะครับเลขทั้งหมดตัวนี้มาใส่เป็นแผนภาพต้นใบได้ไหมครับ ทีนี้ครับตอนนี้ให้ทุกคนสังเกตดีๆก่อนนะครับ ก็คือว่าเลขในข้อมูลของเรามันมี 3 ตัว โอเคไหมครับ มี 3 ตัว ส่วนที่เป็นใบเนี่ยเราจะเอาใส่เฉพาะเลขตัวท้ายสุดเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เป็นใบนะส่วนใช้เป็นสีชมพูเน้นไว้นะครับตัวนี้เนาะเราจะใส่เฉพาะเลขตัวหลังสุด เช่นนี้ก็ใส่ 0 ใส่ 2 ใส่ 8 ใส่ 7 อะไรพวกนี้ว่าไป โอเคไหมอันนี้ไม่เขียนละนะครับอย่างนี้พอนะ ส่วนที่เป็นต้นครับก็คือเลขด้านหน้าทั้งหมดนะครับที่เหลืออยู่เลย เช่นตอนนี้ครับถ้าเรามองดูเนี่ยก็คืออะไรบ้างครับ อย่างแรกก็คือต้องใส่ 15 ทันไหมฮะ ได้ไหมอย่างที่2คือต้องใส่อะไรครับใส่ 14 นี่ใส่ 15 นี่ใส่ 14ทำนองนี้ โอเคนะครับนะ เนี่ยครับเราก็มาใส่นะครับในส่วนต้นเป็น 14 15 16 17 แบบนี้ ส่วนใบครับเลขด้านหลังมาใส่นะครับเป็นแบบนี้ จากนั้นครับใส่เสร็จปุ๊บอย่าลืมนะครับ ขีดเส้นคั่นเนี่ย1เส้นด้วย โอเคไหมครับ แล้วเราก็เขียนเข้าไปนะครับว่าโอเค ตอนนี้นะครับ สัญลักษณ์เวลาเขียนอย่างนี้เนี่ย14 4 หมายถึงอะไรคือต้องบอกว่า 14 ตัวนี้ครับคือเลขในส่วนต้นเนาะ4 ตัวนี้คือเลขในส่วนใบนะครับงั้นตอนนี้ต้นเป็น 14 ใบเป็น 4 ความหมายคือ 144 นั่นเอง อันนี้ครับก็คือการใช้แผนภาพต้นใบ หวังว่าตรงนี้ครับทุกคนน่าจะเคลียร์กันเรียบร้อยนะครับนะ อันนี้สังเกตนะครับความมีการเรียงเลขจากน้อยไปมากด้วยนะเห็นปะอันนี้ 1 4 4 1 4 5 1 4 7 1 4 8 ใช่ไหมครับไล่ลงมาเรื่อยค่าก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยจริงไหมนะเป็น 170 นะครับเป็น 173 อะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้คือการใช้แผนภาพต้นใบเท่านี้เองนะครับ ต่อมาครับตอนนี้เราอยู่กันในรูปแบบที่ 7 นะครับของการนำเสนอข้อมูลเนาะเราเรียกอันนี้นะครับว่าเป็น histogram นะครับ สำหรับ histogram นะครับชื่อเท่ๆตัวนี้นะครับบอกว่าเป็นการนำเสนอนะ นำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณอีกแล้วนะครับนะในกรณีที่เราเนี่ยครับมีจำนวนข้อมูลมากๆนะครับหลักพันหลักหมื่นข้อมูลเยอะมากแบบนี้นะครับควรใช้เป็น histogram แทนนะครับโดยการใช้ histogram เนี่ยครับเราจะใช้แท่งนะครับใช้แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ แสดงครับค่าของความถี่หรือความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลเชิงปริมาณในแต่ละช่วงโอเคไหมครับโดยคำว่าข้อควรรู้ตัวนี้ครับคืออะไรครับเมื่อกี้ทุกคนอ่านมาน่าจะเจอคำว่าความถี่สัมพัทธ์ จริงไหม คำนี้ครับแปลว่าอะไรครับมีเขียนให้ดูด้านล่างนะครับความถี่สัมพัทธ์ครับเราบอกว่าแปลว่าอัตราส่วนนะครับนะเป็นอัตราส่วนเนาะระหว่างความถี่ของข้อมูลนั้นๆเนี่ยกับผลรวมความถี่ทั้งหมดโอเคไหมแบบนี้นะครับจากนั้นครับเรามาดูวิธีการสร้างฮิสโตแกรมกัน สำหรับการสร้างฮิสโตแกรมนะครับเราบอกว่าอันดับแรกเราต้องแบ่งข้อมูลออกเป็นช่วงก่อนครับช่วงละเท่าๆกันนะครับจากนั้นครับจำนวนข้อมูลในแต่ละช่วงนะครับเราจะเรียกว่าเป็นความถี่ครับของข้อมูลช่วงนั้นเอาง่ายๆครับใครที่งงคำว่าความถี่แปลว่าอะไรนะครับมันคือจำนวนข้อมูลในแต่ละช่วงต่อไปเนี่ยเราจะไม่เรียกจำนวนข้อมูลเนี่ยว่าเป็นจำนวนข้อมูลแล้วนะครับเราจะเรียกว่าเป็นความถี่ของข้อมูลในช่วงนั้นโอเคนะครับ จากนั้นครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะนำไปสร้างนะครับตารางหนึ่งเป็นตารางที่จะระบุความถี่ของข้อมูลครับเรียกตารางนั้นว่าเป็นตารางแจกแจงความถี่นะครับ แบบนี้ จากนั้นครับพอเราได้ตารางแจกแจงความถี่ปุ๊บให้เราครับไปแสดงค่าของข้อมูลหรือช่วงของข้อมูลนะครับบนแกนแนวนอน แล้วใช้แท่งสี่เหลี่ยมซึ่งความสูงเท่ากับความถี่หรือเปอร์เซ็นต์ของความถี่นั้นครับสร้างออกมา เราจะเรียกตัวนี้ครับว่าเป็นฮิสโตแกรมนั่นเองนะครับโอเคฮิสโตแกรมเนี่ยหน้าตามันจะคล้ายกับตัวของแผนภูมิแท่งนะครับนะแต่ว่าความต่างก็คือว่าแผนภูมิแท่งเนี่ยเราจะแสดงค่าข้อมูลเป๊ะๆนะครับแต่ฮิสโตแกรมเนี่ยครับเราจะแสดงเป็นช่วงนะครับนะแบบนี้นั่นเองเนาะทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูหน่อยนะครับว่าการสร้างฮิสโตแกรมเนี่ยทำยังไงไปดูกันต่อได้ในหน้าถัดไปเลยครับ สำหรับหน้านี้นะครับจะเป็นตัวอย่างเนาะการนำเสนอนะครับนำเสนอข้อมูลน้ำหนักของนักเรียนนะครับโดยในหน่วยกิโลกรัมนะทั้งหมด30 คนครับให้มาตามตารางนี้เลยครับอันนี้ไม่ต้องไปคิดมากนะครับไม่ต้องไปดูมันหรอกนะเหนื่อยเหนื่อยนะครับนะอันดับแรกครับเราเนี่ยเห็นว่าข้อมูลมันเยอะทันไหมครับข้อมูลมันเยอะถ้าข้อมูลเยอะเนี่ยเราจะเอาไปเขียนทุกข้อมูลเลยเนี่ยมันลำบากนะครับนะเขาบอกว่าถ้าข้อมูลเยอะเนี่ยนำไปสร้างดีกว่าครับสร้างเป็นตารางแจกแจงความถี่สิ ตารางแจกแจงความถี่นะครับมันจะแบ่งข้อมูลเนี่ยเป็นช่วงๆโอเคไหมครับนะเช่นนั้นนะครับเราก็บอกว่าโอเคข้อมูลของเราเนี่ยลองไล่ๆดูมาแล้วเนาะนะครับมันจะมีข้อมูลค่าน้อยสุดเนี่ยไม่น้อยกว่า 41 โอเคไหมข้อมูลมากสุดนะครับไม่มากกว่า 76 โอเคไหมครับอันนี้คือดูตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยสร้างเป็นช่วงขึ้นมานะครับช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงน้ำหนักของนักเรียนตั้งแต่ 41 ถึง 46 นะมีอยู่ในช่วงนี้ครับทั้งหมดเนี่ย3ข้อมูลก็คือมีนักเรียน 3 คนนะครับน้ำหนักก็คืออยู่ในช่วง 41 ถึง 46 โอเคไหมนะครับ มีนักเรียนนะครับทั้งหมด 6 คนนะครับน้ำหนักอยู่ในช่วง 46 ถึง 51 นักเรียนอีก 6 คนครับน้ำหนักอยู่ในช่วงนะครับ 51 ถึง 56 3 คน 3 คนครับ 56 ถึง 61 และ 61 ถึง 66 แล้วก็ 5 คนกับ 4 คนนะครับน้ำหนักอยู่ในช่วงนี้ ทีนี้ครับการสร้างตารางแจกแจงความถี่เนี่ยมีข้อควรรู้นะครับนะมีข้อควรรู้ก็คือว่าเวลาเราจะแบ่งช่วงครับต้องแบ่งช่วงให้มันเท่าๆกันด้วย เช่นเนี่ยแบ่ง 41 ถึง 46 ถูกไหมครับนะก็คือแบ่งทั้งหมดเนี่ย6ข้อมูลทันปะ ระหว่าง 41 ถึง 46อ่ะถ้าเราเอามาลบกันบวก1เนี่ยก็คือมีทั้งหมด 6 ข้อมูลในนี้นะครับ 41 42 43 44 45 แล้วก็ 46 นะครับมี 6 ข้อมูลในนี้ อันอื่นครับก็จะมี 6 ข้อมูลเท่ากันเห็นไหมฮะอันนี้มี 6 ข้อมูลได้ไหม เนี่ยครับเวลาเราจะแบ่งช่วงนะครับก็ควรแบ่งเท่าๆกันตามทันไหมครับที่ต้องแบ่งเท่ากันนะเพราะว่าเวลาไปสร้างฮิสโตแกรมนะครับฐานมันจะเท่ากันเนี่ยความกว้างตัวนี้ครับมันจะเท่ากันแล้วมันจะสวย โอเคนะครับจากนั้นครับเรานำข้อมูลตรงนี้นะครับในตารางแจกแจงความถี่เนี่ยมาสร้างเป็นฮิสโตแกรมนะครับอันนี้เรียกว่าฮิสโตแกรมนะตอนนี้ฮิสโตแกรมของเราเนี่ยครับแกนแนวนอนเนี่ยก็คือใส่เป็นช่วงของน้ำหนักโอเคไหมฮะแบบนี้แกนแนวตั้งคือความถี่โอเคไหมเราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ครับช่วงน้ำหนัก 41 ถึง 46 คนเนี่ยมีคนทั้งหมด 3 คนโอเคไหมครับน้ำหนัก 41 ถึง 46 กิโลกรัมเนาะมีคนทั้งหมด 3 คนนะครับเนี่ยก็สร้างกรอบสี่เหลี่ยมมาสูงแค่เลข 3 โอเคปะ ถ้าเนี้ยครับนะน้ำหนัก 46 ถึง 51 ครับมีความถี่เป็น 6 ก็คือมีคนอยู่เนี้ย6 คน ก็สร้างกรอบสี่เหลี่ยมมาเนี่ย0 ถึง 6 โอเคไหมครับเราก็เรียกตัวนี้ครับว่าเป็นฮิสโตแกรมเชื่อครับเชื่อครับหลังจากอธิบายมาโคตรจะดีตรงนี้เรียบร้อยนะครับทุกคนครับเข้าใจตรงกันแล้วว่าฮิสโตแกรมเนี่ยคืออะไรแน่นอนนะครับได้เข้าใจฮิสโตแกรมเรียบร้อยแล้วครับเราไปดูกันต่อนะครับทุกคนครับ